สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีพวกเรา F14
Oh baby smile แล้วเธอจะมีความสุขที่สุด
ผมหรั่งนะครับ
ผมแบงค์ครับ
วันนี้เราจะมาสอนเต้นเพลง Smile
เพลง Smile
ไม่ยากใช่ไหมท่าของเราไม่ยาก
ไม่ยากไม่ยากครับผมง่ายๆครับ
ง่ายๆ
เริ่มต้นยังไงครับ
นั่นสิฮะ
เอาละฮะ เรามาเริ่มที่ท่อนแรกกันดีกว่าครับ ความยากของท่อนนี้ คือการสะบัดข้อมือเป็นตัว S และการขยับขาไปมาด้วยความพริ้วไหว
step แรกมันจะเป็นเก็บคำร้อง
ครับ
เป็น O เป็น O B B smile และนับ
1
3 4 5 ขึ้น 6 7 ขึ้น
4 5
8 พอเมื่อกี้เราจบ
ครับ
7 ขึ้น 8 เราเข้ามาชิด
ครับจะยืนตัวตรงนี้
ตัวตรง
ครับแล้ว
เข้าชิด 1 2 3 4 ถอย 5 6 7 and 8
1 3 4 5
มาต่อกันที่ท่อนที่ 2 กันเลยฮะ ท่อนนี้นะฮะ ใครที่เป็นโรคน้ำในหูไม่เท่ากัน ไม่แนะนำให้ลองทำตามนะครับ เพราะท่อนนี้ท่านจะต้องหมุนตัว 360 องศาไขว้มือขึ้นไปบนฟ้า แล้วสะบัดลงมาด้วยความรวดเร็ว
อ่ะต่อจาก8เมื่อกี้
ไป and 8 ปุ๊บ
ขึ้นมาปุ๊บ Oh baby smile
2 B smile หมุน
แล้วเรา
3 4
5 6แล้วถอยมา 7 8
5 ถอย 7 ดีด 8 จบ8ปุ๊บ9 1 ขึ้น 2 3 ลง 4 5 6 7 8ทำไมเราออกคนละข้างกัน
1 2 3 4 5 จริงเหรอ
จริงครับ 4 5 6
เอาใหม่นะฮะลืมเมื่อกี้ไปเอาใหม่
เมื่อกี้เราเป็นปึ๊บ1 ขึ้น 2 3 ลง 4 5 6 7 8 ครับโอเคครับ
ปึ๊บ 1 2 3 4 5 6
และเมื่อนำสองท่อนมารวมกันก็จะเป็นแบบนี้ครับ
Oh baby smile แล้วเธอจะมีความสุขที่สุด จะยิ้มไม่หุบ in love ไม่หยุดเธอนอนฝันถึงเรา Oh baby smile รักเราจะตามไปจุบเบาๆเธอจะซับซ่าและจะให้เศร้าเมื่อมีเราในใจ We are F14
สุดยอดไปเลยครับ